ค่ะ ก็ขอสวัสดีทุกๆคนนะคะ ในค่ำคืนนี้เราก็จะนมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะอธิษฐานมอบทุกอย่างไว้กับพระเจ้ากันก่อนนะคะ ให้เราทุกคนที่จะร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ
기도하고 예배 시작하겠습니다.
ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าในฟ้าสวรรค์พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณความรักของพระองค์ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา และในค่ำคืนนี้ที่เราทุกคนได้มารวมกันเพื่อที่เราจะนมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสดีๆ และเวลาดีๆ ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราทุกๆคนในค่ำคืนนี้ และขอให้ทุกเสียงบทเพลงนั้นเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวด้วย เราขออธิษฐานมอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
아멘.
อาเมนค่ะ เวลานี้ก็ขอให้เราทุกคนที่จะยืนขึ้นนะคะ เราจะมาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันด้วยบทเพลงที่มีชื่อว่าสาธุการพระนามด้วยกันนะคะ สาธุการพระนาม สาธุการพระนามในแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงามที่พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำสาธุการพระนามสาธุการพระนามพระองค์ สาธุการพระนามเมื่อฉันลงในพื้นดินอ้างว้างไม่ต้องเดินผ่านหนทางกันดารสาธุการพระนามทุกพระพร ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมา ฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมิดคลื่นแรงเข้ามา ฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนาม สาธุการพระนามเมื่อตะวันส่องแสงสอดลงมาเมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนา สาธุการพระนาม สาธุการพระนามบนเส้นทางเดินล้อมด้วยเสียน้ำเมื่อความเจ็บปวดพยายามเดินตาม สาธุการพระนามทุกพระพร ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมา ฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมิดคลื่นแรงเข้ามา ฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเอาเมน ให้เราปรบมือดังๆแด่พระเจ้าด้วยกัน ค่ะ และบทเพลงต่อไปเราจะมาร้องบทเพลงที่มีชื่อว่า ไม่ว่าอยู่ที่ไหนขอให้เราด้วยกันนะคะ ข้าตาใจ
ข้าได้เห็น
พระวิญญาณของพระเจ้า
พระวิญญาณของพระเจ้า
ข้าได้พบสันติสุข
ข้าได้พบสันติสุขที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ ข้าสุขใจเหลือจะบรรยาย
เมื่อตาใจข้าได้เห็น
ตาใจข้าได้เห็น
พระวิญญาณของพระเจ้า
พระวิญญาณของพระเจ้า
ข้าได้พบสันติสุข
ข้าได้พบสันติสุขที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ ข้าสุขใจเหลือจะบรรยาย
ไม่ว่าอยู่แห่งหน
ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และได้มาเป็นเช่นกั ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการ
ข้าได้เห็นแสงสว่าง
ได้เห็นแสงสว่าง แห่งความจริงและความรัก ข้าได้พบสันติสุข ที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้
อยู่ในความรักของพระองค์
อยู่ในความรักของพระองค์ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการ
และในทุกเส้นทาง
และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไป ในทุกวันเวลาในชีวิต นมัสการพระองค์เรื่อยไป
และในทุกเส้นทาง
และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไป ในทุกวันเวลาในชีวิต นมัสการพระองค์นิรันดร์
และในทุกเส้นทาง
และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไป ในทุกวันเวลาในชีวิต นมัสการพระองค์เรื่อยไป และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไป ในทุกวันเวลาในชีวิต นมัสการพระองค์นิรันดร์
ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน
ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัส
ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน
ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน นมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด ข้าจะนมัสการ
เราจะร้องบทเพลงที่มีชื่อว่าความรักแท้ด้วยกันนะคะ
ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ
ความรักนั้น
ความรักนั้นมั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา
ทรงไม่เคยซ้ำเติม
ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำโด และไม่ดับแสงเทียนที่แสงไว้ริบหรี่
ความรักนั้น
ความรักนั้นมั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา
ด้วยรัก
ด้วยรัก
ความรักแท้
ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์เพื่อข้า เพื่อองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตาย หรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆ แม้ฝืนเท่าไร ความรักแท้ในองค์พระเยซู
ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา
ความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ
ความรักนั้น
ความรักนั้นมั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำโด และไม่ดับแสงเทียนที่แสงไว้ริบหรี่
ความรัก
ความรักนั้นมั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนม์และ ฟื้นคืนพระชนม์เพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์เพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู
ร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับในค่ำคืนนี้ที่ข้าพระองค์นั้นได้เข้ามาต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ข้าจะมา ร้องเพลงสรรเสริญถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอพระองค์เป็นที่ข้าพระองค์รับพระนามขอเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วย และขอ พระองค์นั้นจะทรงโปรดอวยพรเหมือนผู้เทศนาในค่ำคืนนี้ด้วย และขอฝากมอบเวลาต่อไปนี้ไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ค่ะเวลานี้เราก็จะอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะคะ ในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อที่6นะคะ เพราะฉะนั้นเรามั่นใจอยู่เสมอและรู้แล้วว่าขณะที่อาศัยอยู่ในร่างกายนี้ เราอยู่ห่างจากองค์พระผู้เป็นเจ้า อาเมน เวลานี้เราก็จะมารับฟังพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ
다른 학교보다 여기가 더 떨립니다.
อาจารย์ขึ้นเวทีมาหลายครั้งมาครั้งนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมเลยนะ
할렐루야.
อาเมน
우리 옆 사람에게 이렇게 인사하도록 하겠습니다.
ให้เราทักทายซึ่งกันและกันดีไหมครับ
하나님께 감사합시다.
ขอบคุณพระเจ้า
다시 한번 하나님께 감사합시다.
พระเจ้าอวยพร
앞서서 함께 찬양을 하는데 참 감동을 많이 받았습니다.
เมื่อกี้ตอนที่อาจารย์ได้มีโอกาสได้ร่วมนมัสการด้วยกันอาจารย์รู้สึกว่าซาบซึ้งมากๆเลย
특별히 우리 아까 빵! 빵! <laughs> 눈빛이 바뀌고 이렇게 베이스를 치는데 하나님을 경외하는 모습이 너무나도 아름다웠습니다.
อ๋ออาจารย์จดจำคงได้อย่างดีเนาะเมื่อกี้เรามีลูกตบปั้งใช่ไหมแล้วก็มาได้เล่นเบสอยู่ด้วยนี่เป็นผู้ที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้ามากๆเลย
우리가 예배하는 일이 참 쉽지 않고 무거운 일입니다.
ดังนั้นในการที่เรามานมัสการนั้นบางครั้งก็เป็นเรื่องที่หนัก
그러나 여러분, 그 무거움과 그 짐 위에 있는 하나님의 은혜를 기억하시기를 축원합니다.
ดังนั้นถึงแม้ว่าเรามีภาระหนักที่แบกอยู่เรามาหาพระเจ้าและมอบไว้ให้กับพระองค์
하나님의 은혜가 크고 사모하는 만큼 돌아오는 그 하나님의 크신 은혜를 경험하는 이 밤 되시기를 바랄게요.
ดังนั้นอยากให้เราที่จะมีโอกาสและมีประสบการณ์นี้ที่จะได้รับรู้มอบภาระทุกอย่างไว้ให้กับพระเจ้าด้วย
우리 먼저 하나님 께 영광의 박수 올려드리도록 하겠습니 다.
ให้เราตบมือถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกันครับ
할렐루 야!
อาเมน
영성이라는 제목을 가지고 은혜 나누도록 하겠습니다.
เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูพระวจนะที่เราได้อ่านไปด้วยกันในวันนี้เนาะ
바울은 언제나 담대하라고 말합니다.
อาจารย์เปาโลก็ได้กล่าวไว้ว่าจงมั่นใจอยู่เสมอ
옆에 있는 분들에게 담대하라 라고 말씀해 주세요. 시작!
บอกคนข้างๆว่าจงมั่นใจอยู่เสมอ
담대 하라! 담대하 라!
จงมั่นใจอยู่เสมอ
그리고 육체를 따라 살지 말라고 권면합니다.
จากพระวจนะในตอนนี้ได้ย้ำและเตือนเราว่าอย่าติดตามเนื้อหนัง
우리는 신앙생활을 하고 있지만 종종 하나님의 일하심 그리고 우리를 사용하시는 그 이유를 오해할 때가 참으로 많습니다.
ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะดำเนินชีวิตในทางความเชื่อบางครั้งในการทำงานของพระเจ้าและเหตุผลที่พระเจ้าใช้เรานั้นเราอาจจะเข้าใจผิดก็ได้
그래서 일상 속에서 주를 위해 헌신하겠습니다. 어디서든지 수고하겠습니다. 또한 이처럼 앞에 나와서 예배하는 그런 모습을 보면서 은혜롭고 경건한 그런 모습을 보게 되면
แต่ว่าบางครั้งเมื่อเราดูคนที่ถวายตัวรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาคนที่เคร่งครัดในการนมัสการคนที่มีความร้อนรนในการนมัสการเรามักจะคิดว่าพวกคนเหล่านั้นที่รับใช้พระเจ้ามีความพิเศษแน่ๆเลย
이 모든 게 그들이 특별하기 때문에 그럴 수밖에 없다라고 생각하는 경우가 종종 있습니다.
ใช่ไหมหลายครั้งเราอาจจะเข้าใจผิดว่าคนที่รับใช้พระเจ้าคนที่ยืนอยู่หน้าธรรมะน่ะเขามีความสามารถพิเศษอะไรพระเจ้าถึงเรียกใช้เขา
하지만 여러분 기억하십시오. 그런 사람들 보면 볼수록 우리에게 돌아오는 것은 나의 부족함이 더 크게 느껴지고 자신감은 자꾸 작아지기만 하게 됩니다.
หลายครั้งที่เราเห็นว่าโอ้คนที่ยืนอยู่บนเวทีนั้นเก่งจังเลยแต่เมื่อกลับมามองดูเราแล้วอุ๊ยเราไม่เห็นเก่งอย่างนั้นเลย คิดอย่างนั้นหรือเปล่า
하지만 하나님의 일하심은 그런 곳에 있지만은 않습니다.
แต่ว่าพระเจ้าไม่ได้เรียกคนมารับใช้ด้วยเพราะเหตุผลที่เขามีความพิเศษอย่างนั้น
제가 어렸을 때 제 친구들과 계곡에 간 적이 있었습니다.
แต่ว่าในตอนเด็กๆนั้นอาจารย์ก็เคยมีประสบการณ์อย่างนี้ ไปที่แม่น้ำเนาะน้ำตก
저를 포함하여서 3명이 함께 놀러 갔고 그 당시 유행했던 다이빙 점프를 하고 놀았었습니다.
และอาจารย์ก็ไปที่น้ำตกกับเพื่อนๆนะ ไปด้วยกัน3คนรวมกับอาจารย์ แล้วก็ไปกระโดดน้ำเล่นกัน
겁이 없던 저는 먼저 다이빙을 하기 시작했고 친구들은 저를 <laughs> 말리지 않았습니다.
แต่ว่าใน3คนนั้นน่ะก็ไปเล่นในการโดดน้ำ อาจารย์ก็กระโดดน้ำลงไปคนแรกเลย
그런데 하나 문제가 있었습니다.
แต่ว่าอาจารย์ก็กระโดดลงไปคนแรก มีปัญหาเกิดขึ้น
저는 점프를 할 수는 있었지만 수영은 할 줄을 몰랐습니다.
อาจารย์กระโดดน้ำลงไปได้ แต่ว่ายน้ำไม่เป็น ทำยังไงล่ะทีนี้
결국 저는 물에 빠졌고 다급한 우리 친구 한 명이 저를 살리겠다고 뛰어들기 시작을 했습니다.
เมื่อเป็นดังนั้นเพื่อนๆรู้แล้วว่าเฮ้ยมันว่ายน้ำไม่เป็นนี่ มันกระโดดน้ำลงไปก่อน เพื่อนอีกคนเห็นก็กระโดดตามลงไปทันที
그리고 그 친구가 저를 붙잡자 저는 친구의 머리를 <laughs> 눌렀습니다. <laughs> Sorry, sorry. Okay, sorry.
เดี๋ยวเอาคืน เดี๋ยวเอาคืน เวลาอาจารย์กระโดดน้ำลงไปใช่ไหมเพื่อนก็มาช่วยกด
이렇게
แล้วก็กดลงเพราะอาจารย์ก็พยายามจะหนีขึ้นมาจากน้ำแล้วเพื่อนโดดลงไปช่วย
그리고 그 친구 에게 튜브를 던져달라고 말을 하기 시작을 했습니다.
แล้วเพื่อนก็บอกว่าโยนห่วงยางลงมาสิ โยนห่วงยางลงมาสิ
그리고 저는 간신히 빠져나왔지만 그 친구는 여전히 물 바닥 밑에 있었습니다.
แต่ว่าอาจารย์ตกลงไปในน้ำก็จริงนะเพื่อนก็กระโดดลงไปช่วยด้วย
다행인 건 죽지는 않았다라는 겁니다.
แต่ว่าก็โชคดีเนาะที่อาจารย์และเพื่อนๆก็ปลอดภัยไม่เป็นอะไร
여러분, 아무리 수영을 잘하고 우리가 물에 익숙해도 물속에서 다른 사람을 돕는다라는 것은 굉장히 어려운 일이죠.
ถึงแม้ว่าเราจะว่ายน้ำเก่งแล้วนะครับ แต่ว่าในการช่วยเหลือคนที่ตกน้ำนั่นน่ะเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆ
잘못하면 둘 다 위험해질 수도 있었고 그 친구는 저보다도 작았었고 특별히 훈련을 받거나 힘이 세지도 않았습니다.
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการฝึกฝนไม่ได้รับการช่วยเหลือแล้วถึงแม้ว่าคนที่เก่งแล้วก็ตามไปช่วยเหลือก็อาจจะได้รับอันตรายได้
그렇다면 그 친구를 뛰어들게 한 힘은 도대체 무엇일까요?
แต่ว่าในเวลานั้นก็ขอบคุณมากๆเลยที่เพื่อนๆเข้ามาช่วย
저는 지금도 그날을 기억하면서 이렇게 생각하고 있습니다.
และเมื่ออาจารย์นึกถึงในวันนั้นอาจารย์ก็รู้สึกตระหนักได้ว่า
그 친구가 뛰어들 수 있었던 것은 순수한 필요였다.
เพราะว่าในวันนั้นที่เพื่อนได้กระโดดลงไปนั้นน่ะเพราะว่าเขามีความจำเป็นเขาเห็นถึงว่าเราเนี่ยต้องการความช่วยเหลือมีความจำเป็นอย่างมากจึงกระโดดลงไปช่วย
저 또한 그때 아무것도 할 수 없었기 때문에 그 친구가 순수하게 필요하였었습니다.
ดังนั้นนะครับนั่นทำให้เห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรเรามีความต้องการเราเป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ
우리는 때로 강하거나 경건하거나 헌신적인 사람들을 보면 하나님께 쓰임받는 것이 너무나도 당연하다고 생각을 합니다.
แต่ว่าในบางครั้งนะครับเราอาจจะเห็นคนที่เข้มแข็งคนที่เคร่งครัดคนที่ถวายตัวคิดว่าพวกเขาถูกใช้โดยพระเจ้า
그러나 여러분 기억하십시오. 진짜 영성은 지금 이 순간에 순수하게 하나님을 필요로 하는 것입니다.
แต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าเป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงต้องการให้เขามาช่วยจริงๆ
진짜 영성이라고 하는 것은 하나님 없이는 안 된다라고 하는 그런 내 마음속에 인정이 있을 때 시작이 됩니다.
ดังนั้นชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่แท้จริงนั้นเริ่มต้นจากการยอมรับอย่างแท้จริงว่าหากไม่มีพระเจ้าแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้
우리는 죄와 맞설 힘도 없고 하나님만큼의 성품과 실력도 없습니다.
แม้ว่าเราจะไม่มีพลังงานที่ต่อสู้กับความบาปเราไม่สามารถที่จะมีพระลักษณะและเหมือนกับพระเจ้าได้
그러나 하나님은 달리 지혜와 높음, 깊이, 헤아릴 수 있는 모든 것을 갖고 계십니다.
แต่ว่าถ้าเกิดเราดูที่พระเจ้าพระเจ้าทรงแตกต่างพระองค์ทรงมีพระปัญญาทรงสูงส่งและมีฤทธิ์อำนาจมากมาย
여러분, 우리들의 연약함과 이 필요는 하나님 손 안에 더 가까이 걷게 하는 힘인 줄로 믿습니다.
ดังนั้นความอ่อนแอและความต้องการของเรากลับกลายเป็นพลังที่เราให้เดินใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น
우리는 우리의 힘이 아니라 하나님의 것으로 살아가는 사람들이기 때문입니다.
เราไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยพลังของเราเองแต่ด้วยทุกสิ่งที่มาจากพระเจ้า
바울이나 베드로를 보십시오. 신앙과 제자의 본보기로서 너무나도 훌륭한 인물들이었습니다.
ลองดูตัวอย่างของอาจารย์เปาโลหรือเปโตรสิครับเขาเป็นแบบอย่างทางความเชื่อเป็นสาวกที่ยอดเยี่ยม
하지만 그 베드로가 함께 가자, 함께 가자 할 수 있었던 이유는 끝없이 무너지고 실패하였던 곳에서 나오게 되었던 것입니다.
แต่ว่ากว่าที่เปโตรจะนำผู้คนมากมายมาเชื่อพระเจ้าได้เพราะว่าเขาทำผิดพลาดและล้มเหลวหลายๆครั้งด้วย
하나님의 섭리 속에 넘어지고 넘어지지 않았다면 하나님의 뜻하심도 베드로의 영성도 드러나지 않았을 것입니다.
แต่ว่าในการที่เขาล้มเหลวลงไปหลายครั้งนั้นเพราะว่าพระเจ้าทรงยอมให้เขาเกิดความล้มเหลวและเขาได้กลับมา
베드로는요, 자기의 실패를 통해서 예수님과 함께하는 것이 전부임을 깨달았던 사람입니다.
จากผ่านความล้มเหลวของเปโตรเราได้เรียนรู้ว่าการอยู่กับพระเยซูคริสต์นั้นคือทุกๆสิ่ง
그래서 베드로가 이렇게 고백하죠. 사도행전 3장 6절.
ดังนั้นเขาจึงได้กล่าวไว้ในกิจการบทที่3ข้อที่6
베드로가 이르되 은과 금은 내게 없거니와 내게 있는 것을 네게 주노니 나사렛 예수 그리스도의 이름으로 일어나 걸으리라 하고.
แต่เปโตรกล่าวว่าเงินและทองเราไม่มีแต่สิ่งที่เรามีนั้นเราจะให้ท่านคือในพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตจงเดินเถิด
여러분, 하나님은 우리가 필요로 하는 만큼 우리를 낮추시고 우리를 깨트리실 경우가 있습니다.
ดังนั้นในการที่เราจะเชื่อพระเจ้านั้นก็คือเราต้องการพระเจ้ามากแค่ไหน
그러나 진짜 영성은 그렇기 때문에 우리가 하나님을 더욱 필요로 하고 더 가까이 있는 일이라는 것을 알기를 축원합니다.
แต่ในกระบวนการทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นชีวิตที่ทางจิตวิญญาณที่แท้จริงนั้น ความหวังที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ว่าเราได้เข้าใกล้พระเจ้ามากเท่าไหร่
자, 따라서 볼까요? 필요함은
ให้เราบอกว่าเรามีความจำเป็น
약함이 아닙니다.
เราเป็นผู้อ่อนแอ
하나님을 붙드는 능력입니다.
พระเจ้าคือผู้ทรงฤทธิ์
헷갈리죠? 정리해 드릴게요. 여러분, 필요함은 우리의 약함이 아니라 필요가 있기 때문에 하나님을 붙들 수 있는 겁니다. 여러분, 오늘 이 선교지에 나와서 하나님을 경험하시고 여러분들의 영성, 순수한 필요가 여러분들에게 있기를 간절히 주님의 이름으로 축원합니다.
ดังนั้นในวันนี้อยากจะให้เราตระหนักว่าพระเจ้าทรงต้องการเรา พระเจ้าต้องใช้การเรา และเราด้วยเช่นกันเราจะต้องเรียกร้องและก็ยอมที่จะให้พระเจ้าทรงใช้ด้วย
기도하겠습니다.
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ
하나님, 우리를 부르신 곳에 하나님의 뜻하심이 있는 줄로 믿습니다.
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเรียกเรานั้น พระองค์ทรงมีความหมายทรงมีความต้องการในเรา
오늘도 하나님 없이는 안 된다는 절실한 인정에서 우리들의 신앙이 시작되게 하여 주옵소서.
ดังนั้นถ้าหากไม่มีพระเจ้าแล้วชีวิตของเราก็จะไม่มีความหวังไม่มีอะไรเลย
하나님의 손 아래 더 가까이 걸어갈 수 있게 하시고 하나님의 것으로 살아가게 하여 주옵소서.
ดังนั้นขอให้เราที่จะเดินอยู่ข้างเคียงใกล้กับพระเจ้าอยู่ทุกวันอยู่ตลอดเวลา
오늘도 주님이 붙든 이 예배 가운데에 함께하기를 소원하며 살아계신 예수님의 이름으로 기도 올려드립니다.
และในทุกครั้งเวลาที่เรานมัสการขอให้เราที่จะเข้าใกล้กับพระเจ้าเข้าเฝ้ากับพระเจ้าแบบหน้าต่อหน้า
아멘.